สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อโมเมขายที่ดินนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มาอยู่บนสะพานนะคะ อ่าด้านนี้นะคะวิ่งไปสระบุรีบ้านนาได้นะคะอ่าเป็นถนนสี่เลนสายใหม่ของจังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหลังนี้นะคะคือคลองสามสิบนะคะ วันนี้นะคะเมย์มาอยู่ บนสะพานนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ วันนี้นะคะเมย์จะมานำเสนอที่ดินราคาโปรโมชั่นนะคะ จากราคาปกตินะคะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ เหลืออยู่สองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะสองแปลงสุดท้าย ราคาหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ เราถมให้ฟรีด้วยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศด้านบนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะแพนกล้องให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินบนสะพานนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือคลองสามสิบนะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ด้านนี้นะคะ ขนาดสองร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่สี่สิบเมตรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะเหลืออยู่สองแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ จากราคาปกตินะคะ ขายอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ตอนนี้นะคะลดเหลือหนึ่งล้านสามแสนบาทนะคะ แล้วถมฟรีให้อีกนะคะ ตรงด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นรั้วคาร์บอยนะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ จะมีรั้วคาร์บอยให้ทุกแปลงเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงนู้นนะคะ จะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะคะ จะติดถนนในโครงการนะคะ ถนนในโครงการกว้างสิบเมตรนะคะ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะติดคลองสามสิบนะคะ ที่เมชี้นะคะ ก็จะเป็นหลักเขตของที่ดินนะคะ หลังจากหลักเขตมานะคะ ก็จะเป็นที่งอกนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์ในที่งอกได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ด้านบนสะพานของแปลงที่ดินที่เมประกาศขายนะคะตอนนี้นะคะเหลือไม่มากแล้วนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ ด่วนๆนะคะ เดินทางมาจากรังสิตนครนายกถึงแปลงที่ดินนะคะ ประมาณสามกิโลเมตรนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลศูนย์พระเทพนะคะ ประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนสี่เลนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใครที่มองหาที่ดินที่ใกล้ถนนนะคะ แล้วก็อยู่ในแหล่งที่ ทำธุรกิจได้นะคะ แนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะ ซื้อไว้นะคะ อนาคตดีแน่นอนเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ เมย์รอลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่ที่คลองสามสิบนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ